สำหรับข้อนี้นะคะก็คือให้ ABC เนี่ยเป็นรูปสามเหลี่ยมแล้วก็จะวาดรูปสามเหลี่ยมที่ด้านตรงข้าม A นะคะยาว A หน่วยแล้วก็และรัศมีของวงกลมล้อมรูปสามเหลี่ยม ABC ยาว R นะคะแล้วก็จงพิสูจน์ว่า A ส่วนด้วยไซน์ A เท่ากับ 2R นะคะก่อนอื่นเราก็จะวาดรูปกันก่อนนะคะก็คือสามเหลี่ยม ABC ค่ะแล้วก็เรานะคะมีวงกลมล้อมรอบแล้วก็ให้ตรงนี้เป็นสามเหลี่ยม A B C นั่นเองค่ะแล้วก็ด้านตรงข้ามมุม A นะคะยาว A หน่วยแล้วก็วงกลมนะคะมีรัศมียาว R นี่นะคะเป็นจุดศูนย์กลางของวงกลมนี้เนี่ยเรานะคะก่อนอื่นเลยก็คือการพิสูจน์นะคะก็คือเรานะคะก็จะต่อส่วนของเส้นตรง BD นะคะผ่านจุดศูนย์กลางของวงกลมให้จุดศูนย์กลางชื่อวงกลม O นะคะแล้วก็ BD BO นะคะผ่านจุดศูนย์กลางของวงกลมไปสัมผัสที่จุดไปสัมผัสวงกลมที่จุด D นั่นเองค่ะอย่างนี้นะคะแล้วเราก็ลากต่อส่วนของเส้นตรง CD คือลากส่วนของเส้นตรงจากนั้นเราก็จะลาก BD นะคะส่วนของเส้นตรง จากนั้นเราก็ต่อส่วนของเส้นตรง CD ค่ะ จากนั้นลาก ส่วนของเส้นตรง C N นะคะตรงนี้เราต่อเราให้เป็นจุด D แล้วก็ต่อส่วนของเส้นตรง จากนั้นลาก ส่วนของเส้นตรง CD ค่ะ แล้วก็ กำหนดให้ มุม B D C เนี่ย เท่ากับ อัลฟา ก็กำหนดให้มุม เท่ากับอัลฟาใช่ไหมคะ แล้วก็เราก็จะได้ว่า ก็การที่เราก็จะได้ว่ามุม BC ของเรานะคะ เป็นมุมฉากเพราะว่า เป็นมุมภายในครึ่งวงกลมนะคะ จะได้ว่า sin อัลฟานะคะ ก็คือ ตรงข้ามมุมฉากก็คือ A แล้วก็ รัศมีของวงกลมนะคะ ยาว r หน่วยนั่นเองค่ะ ยาว r นะคะ ก็ได้ 2r ทีนี้ ได้ 2r แล้วก็เนื่องจาก มุม BAC นะคะ เท่ากับมุม BDC เนื่องจาก เป็นมุม ที่ รองรับ ด้วยส่วนโค้งเดียวกัน โค้ง เดียวกัน เราก็จะได้ว่า ซึ่งไซน์อัลฟาของเรานะคะ มันก็คือไซน์มุม D นั่นเองค่ะไซน์ D เนี่ย มันก็จะเท่ากับ A ส่วนด้วย ดังนั้น ไซน์ D ก็ A หารด้วย 2A ซึ่งมันก็เท่ากับ มุม D ก็ได้เท่ากับ ซึ่ง มุม A กับมุม D นะคะ ตรงนี้เนี่ยมันก็คือเท่ากันเนื่องจากรองรับได้ส่วนโค้งเดียวกันก็จะได้ไซน์ A นั่นคือ นะคะ A หารด้วยไซน์ เราก็จะได้ว่า A หารด้วย ไซน์ A เท่ากับ 2R นั่นเองค่ะ ตรงนี้นะคะเขียนผิดครับ มันก็คือ A หารด้วย 2R นะคะ ที่เราได้มา จบการพิสูจน์ค่ะ